ให้แน่นะ
ครับครับครับ
ว่าขณะจะผูกนึกถึงพระพุทธเจ้า หรือก่อนผูกนะผูกแล้วก็นึกถึงพระเจ้าโดดปุ๊บไปเชือกรัดคอ มันก็ดิ้นตายยังไงไงไปสวรรค์แน่นอน
โอ้ยอย่างนี้ จะตายแบบไหนก็ได้แต่ถ้าภาวนาพุทโธไปสวรรค์ได้เหมือนกันนะ
ใช่ใช่ไปได้แน่
โอ้สะดวกหน่อยอย่างนี้บางทีผัวเมียทะเลาะกัน
ขายเชือกนะ
เชือกอะไรคุณพ่อ
เชือกผูกคอตาย
ที่ไหนอะ
เขียนอาจารย์ขายดิ
อ๋อ
เขาเขียนว่าเชือกพุทโธ
อ๋อรับประกันด้วยว่าถ้าตายได้เชือกอันนี้ไม่ลงล่างนะ
รับประกัน ไม่ลงนรกแน่ลงแล้วไม่ลงก็ต่อว่าเราไม่ได้
อ๋อ การที่หลวงพ่อคะ หนูตอนแมวตอนหมาให้เป็นหมันอย่างนี้จะบาปไหมคะ
ไม่บาปแน่
ทำไมล่ะครับ
ก็หนูไปตอนแมวนี่หนูตอน ไม่บาปปฏิชานี่เขาไม่ปรับโทษนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ
ทำไม
นี่คนถามนะ หนูคนนะพ่อ
ไม่ใช่หนูคนถามเขาถามเรื่องหนูไปตอนแมวใช่ไหม
เอ๊ะ ตอน
ไอ้หนูตัวนี้กล้านะ
อ๋อ
เรามาไปตอนแมวได้ที่กล้าจริงๆมาอ่านว่าแต่ยังช่วยราชสีได้นะ
แหม ตัวเล็กนี่บังอาจนะ อ๋อ ก็ อ๋อ
ความจริงตอนแมวตอนหมานี่ในสารสงเคราะห์
ครับ
ท่านปรับโทษไว้นะ
อ๋อมีโทษมีบาปกันนะ
ถ้าตอนสัตว์ ตายไปแล้วไปเกิดเป็นสัตว์ถูกทำลายเพศ แต่เกิดมาเป็นคนถูกตอน เนี่ยสมัยนี้ตอนกันมากๆแต่เคยตอนสัตว์มาทั้งนั้นนะ
ยาก
ใช่
อ๋อ
อ๋อ
เป็นบาปกันนะครับ
ก็บาปที่ก็สัตว์มันไม่ได้บอกให้ตอนมันนี่มันเจ็บอ่ะ
มันเจ็บอ๋อ แล้วทีนี้หนูเห็นว่ามีลูกมากแล้วเลย ตอนสามีอย่างนี้จะบาปไหม
แจ๋วแจ๋วใช่ไล่ใช่ไล่
ใช่ไร ห่อ เจงลี่ห่อ
อันนี้แสดงว่าสามีเคยตอนสัตว์ทุกวันไม่ถูกตอน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนสามีไม่เป็นไร
ครับครับ
ให้เขายอมให้ตอน
ครับก็
อย่าเรียกว่าสัตว์แต่มันไม่ได้ยอมให้เราตอน เราบังคับการตอนเขาใช่ไหมนี่สามีแกไม่ก็เห็นมีลูกมากเลี้ยงไม่ไหวไว้ตอนก็ตอนเอ้าตกลง
อ๋อ
ไม่เป็นไร
อ๋อ นี่เป็นมหากุศลนะ
คือมหากุศล
ครับครับครับอ้าว
แต่ว่าสามีเนี่ยคนจะตอนเคยตอนสัตว์มันไม่ใช่ก่อนแน่ถึงถูกตอนชาตินี้
อ๋อต้องคิดเป็นกรรมเก่าไปเลยนะ
อย่างฉันเนี่ยไม่เคยตอนสัตว์ชาตินี้ไม่เคยถูกตอนเลย
โอ้รอดไปได้นะ
ถ้าไม่บวชพระก็น่ากลัว
ไม่รู้ว่าใครตอนใครนะ เป็นอย่างนี้เจ้าค่ะ มีคนอื่นชอบทำให้ดิฉันเป็นทุกข์บ่อยๆว่าเสียดสีกระแทกแดกดันเป็นต้น
เอาหลายอย่าง
ครับ มันคนข้างบ้านนะ
ใช่ใช่ใช่
ดิฉันก็พยายาม ถวายสังฆทานบ้าง อุทิศส่วนกุศลไปให้นานๆจะหายกระแทกแดกดันนะเจ้าคะ
ไม่ช้าหาย
ความ
อดทนไว้ก่อนนะ
ครับครับ
เพราะว่าไม่ช้าก็หายไม่ช้าเย็นคนนั้นก็ตาย
อ๋อ อ๋อลอยคนนั้นตายก่อนงั้นนะ
อ๋อนี่อย่านะ
มา
ถ้าหากว่าถวายสังฆทานตั้งจิตเป็นกุศลจริงๆอุทิศส่วนกุศลไปให้นี่พังจริงๆนะ
อ้าวทำไมเป็นงั้นครับพ่อ
ไอ้คนแกล้งนะพังจริงๆนะ
นี่เป็นไปได้เหมือนกันเลยครับพ่อ
เป็นไปได้เยอะแล้ว
อ๋อ
ถ้าแผ่เมตตาจิตให้อุทิศส่วนกุศลให้นี่ถ้ายังขืนทำอยู่ไม่ช้านักถ้าบุญเก่ายังช่วยอยู่ก็ยังทรงตัวอยู่ได้ ถ้าบุญเก่าอ่อนกำลังลงเมื่อไรก็พับมันนั่นแหละ
เอ๊ะอย่างนั้นป้าผมนี่สงสัยจะได้ผลเนาะ
ทำไมเลย
คนข้างบ้านไม่ถูกก็แกก็ไปใส่บาตรเสร็จแล้วแกก็บอกพุทธังบาลัยจักรธัมมังบาลัยจักร <laughs> สังฆังบาลัยจักรเนี่ย
ทำไม
อ้าวก็บาลัยจริงๆเลยครับ
ใครเป็นไร
บ้าผม
อ๋อโธ่ แกไม่ได้แช่งแค่ใบไม่แช่งพระพุทธธรรมประสงค์ พุทธังเลยจากพระพุทธเจ้าบรรลัย
อ๋อ
ธรรมังเลยจากพระธรรมบรรลัย
อ๋อ
สังฆังเลยจากพระสงฆ์พระสงฆ์บรรลัยแกก็บรรลัยดิ
อ๋อ
แหมแจ๋วจริงๆ
มีหน้าเราพวกเรือห่อขี้กว้างมาก <laughs> อันนี้สงนี่ตามมานี่นะ โอ้
อันนี้ถ้าแผ่เมตตาได้จริงๆนะแต่ว่าหากว่าคนนั้นยังไม่เลิกเป็นศัตรู
ครับครับ
ถ้าว่าบุญเก่ายังช่วยอยู่ก็ยังทรงตัวอยู่ได้ ถ้าบุญเก่าอ่อนกำลังลงเมื่อไรก็ยังเลวๆที่สุดก็อัมพาต
ครับ ดิฉัน ไปตามวัดบางแห่ง เห็นมะละกอ ขนุนมะม่วงมันสุก ก็เลยหยิบเอามากิน นึกได้ว่าเป็นของสงฆ์แต่มันลงท้องไปซะแล้ว
แจ๋วจริงๆแจ๋วจริงๆ
อีกอย่างนี้ดิฉันจะทำยังไงดีเจ้าคะ
อ๋อ
ลงท้องไปแล้วหลวงพ่อนะ
นี่ยังมีการจ่ายคืนได้นะ
ทำยังไงหลวงพ่อครับ
เวลาทายอุจจาระมาดิเอาอุจจาระไปคืนวัด
อ๋อ
ให้กำไรดูอุจจาระไม่เฉพาะแต่ขนุนอย่างเดียวข้าวปลามีเสร็จ
อ๋อบวกไปในนั้นเลยนะ
แถ ม
อ๋อ
ไอ้นั้นก็ชำระหนี้สงฆ์ซะ
ชำระหนี้สงฆ์
หนี้สงฆ์ เอากระตังไปถวายพระดูว่าขนุนเล่ามาเท่าไหร่สมมติว่าขนุนมาหนึ่งลูกลูกราคาเท่าไหร่ใช่ไหม
นี่ ครับ ครับ
โดยประมาณเอาสตังเท่านั้นไปถวายพระบอกฉันขอชำระหนี้สงฆ์เอาขนุนวัดไปกิน
อ๋
เท่านั้นก็หมดเรื่อง
อเรียกใช้หนี้สงฆ์ไปได้นะ
ใช้หนี้สงฆ์ไปเลย
ครับครับ หลวงพ่อเจ้าขา ดิฉันเอาเงินในบาทวิระทโยไปเล่นหวย
แก้ว
จำไม่ได้ว่าเอาไปกี่ครั้ง อย่างนี้จะทำยังไงดีเจ้าคะ
เล่นต่อไป ถ้ามาถูกรางวัลที่หนึ่งได้แบ่งครึ่งออกมา
เอาไปก็ไม่รู้กี่ครั้งสงสัยเอาบ่อยนะเจ้านี่
เอาไปท่านจำไม่ได้เล็กน้อยมาแล้ว
อันนี้ผมแรงยังเลย
แต่ความจริงอันนี้ยังไม่ถือว่าเป็นขโมยนะ
ครับ
เราคิดว่าเราจะถวายพระแต่มันยังไม่ถึงพระพระยังไม่รับประเคนใช่ไหม เงินนั้นยังเป็นสิทธิ์ของเราอยู่ยังไม่ถือเป็นขโมยหรอก ถ้ามันเสียสัจจะไปหน่อย
อ๋อ
ถ้าลาภจะมาก็ถูกตอนลาภถูกตอน
อ๋อ อย่างนี้ก็ต้องพยายามใช้หนี้สงฆ์อย่างตำราเก่านะ
ก็ไม่ถึงขั้นของสงฆ์นี่
อ๋อ
เพราะพระยังไม่รับประเคนนี่ยังไม่ถือว่าเป็นขั้นของสงฆ์
อ๋อไงใครมีบาทวิรัตโยขัดข้องก็เอาไปก่อนได้นะ
เอาเงินปลีกไปแล้วแบงค์ใส่แทนนะ
อ๋อ มีอย่างนี้ด้วย
อันนี้ความจริงเขาไม่เป็นไรยังไม่ถือว่าบาป
ครับครับความจริงเอาไปก็จดไปก็แล้วกันนะ
จะจดไว้จดยอดไว้จดยอดถ้าเรามีเมื่อไรก็มาชำระคืนก็หมดเรื่องไป
ครับ ท่านี้ก็สบายใจ ครั้งหนึ่ง เดฉันนั่งมโนมยิทธิไปที่พระนิพพาน เห็นภาพตัวเองนั่งอยู่บนดอกบัวไม่ทราบว่าอย่างนี้จะเป็นการปรามาสหรือไม่เจ้าคะ
นี่เดี๋ยวก่อน เห็นภาพตัวเองนั่งบนดอกบัวนั้นนุ่งผ้าหรือเปล่า
โอ้การนั่งมีหลายท่านะ
ใหญ่ ถ้านั่งไม่นุ่งผ้าบาปน้อยน้ำหนักมันน้อยลง
โอ
ถ้านุ่ง้ผ้าผ้ามันหนักมากบาปมาก
บาปมากนะฮะ
แต่ความจริงไม่บาปนะอย่าว่าเขาบาปนะ
ครับครับ
การเห็นภาพตนไปนั่งที่ไหนก็ตามเพราะว่าจิตขณะนั้นนะมันไม่มีกิเลสแล้วแต่เพราะเวลานั้นนะ
ครับ
ถ้าขนาดใดถ้าประจิตไปถึงนิพพานมันจะสิ้นกิเลสไม่มีแต่ตอนนั้นมันจึงไปได้ นั่นถือว่าเป็นบุญใหญ่ จะไปนั่งที่ไหนนั่นเป็นเรื่องบุญของเราเคยสร้างมาไม่เป็นไร
อ๋อครับครับ นี่ก็แสดงว่าคนนี้
ดีมาก
มีมากนะ
ดีมาก
ครับ
แต่ว่าทางที่ดีนะ
ควรจะทำอย่างไรฮะ
ก่อนจะไปแก้ผ้าซะก่อน
โอ้โห
อย่าเอาตามนี้นะ
ครับ
หรือใครก็เปิดประตูเจอขนม
กรรมฐานแท้เลย
ใช่ ถ้ามีอะไรต่อไปไหมเหลือเวลา20 นาที
มีอาชีพในการส่งงูเป็นๆไปขายในต่างประเทศเพื่อเป็นอาหาร ดิฉันแนะนำว่าอย่าทำเลยมันบาปแกก็บอกว่ากูกินบ้างถวายพระบ้างนี่หว่า
นี่
อย่างนี้อยากจะเรียนทราบว่า บาปกับบุญนี้จะเท่ากันหรือไม่แล้วเวลาตายจะได้รับผลเป็นประการใด
เดี๋ยวแบ่งให้พระเท่ากันบาทที่เขาเที่ยวไว้อะ
สงสัยพระคงจะได้น้อยกว่า
มันก็ไม่เท่ากันนะสิ
อ๋อ
วัตถุไม่บริสุทธิ์
อ๋อ
อย่าลืมนะ
ครับครับ
ถ้าบุญจะได้มากหนึ่งผู้ให้บริสุทธิ์ สองผู้รับบริสุทธิ์สามวัตถุบริสุทธิ์ จึงจะมีอานิสงส์มากใช่ไหม
ครับ
อันนี้ผู้ให้เอาสัตว์เป็นไปขายนี่ผู้ให้ไม่บริสุทธิ์ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเอานี้เอาปัจจัยมาถวายพระปัจจัยนั้นไม่บริสุทธิ์ พระผู้รับบริสุทธิ์หรือเปล่ายังไม่แน่
อ๋อ
ถ้าพระบริสุทธิ์ก็ถือกันว่าได้1 ใน 3
ครับครับ
ใช่ไหม
ถ้าพระไม่บริสุทธิ์ล่ะ
พังเลย
โอ้โห
ตอนนี้พระบริสุทธิ์หรือไม่เราไม่ต้องคำนึงถวายเป็นสังฆทานไปเลย
อ๋อตัดปัญหาไปเลยนะ
ถ้าถวายเป็นสังฆทานนี่พระจะบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ก็ตามอานิสงส์สมบูรณ์แบบ แต่ว่าพระผู้เอาไปใช้ไปกินนั่นแหละอาจจะลงนรกก็ได้เป็นเรื่องของท่านเราไม่ต้องห่วงนะ
อ๋อ ครับครับ การสวดพระพุทธมนต์ และวิระชโย เสียงดังๆกับภาวนาในใจเงียบๆอย่างนี้จะมีผลเหมือนกันไหมครับ
ไม่เหมือนกันแน่นอน ขอยืนยัน
และจะต่างกันยังไงครับหลวงพ่อ
ต่างกันได้สวดดังๆเหนื่อยมาก
โอ้โห
นึกในใจเหนื่อยน้อย
อ๋อ
แต่ว่าอานิสงส์นี่ก็แล้วแต่ความพอใจนะ ถ้าว่าสวดในใจใจมันไม่สบายจิตใจไม่มั่นคงแล้วก็สวดดังๆจิตใจมั่นคงอันนี้ก็สวดดังๆดีกว่า แต่ว่านึกในใจจิตใจมั่นคงกว่าก็สวดในใจดีกว่าใช่ไหม
ครับ
เอาให้ความสบายใจเป็นสำคัญนะ แล้วสวดอย่าให้ดังมากเกินไปนะ ดังมากเกินไปเดี๋ยวเสียงภายนอกมา
อ๋อทำไมล่ะครับหลวงพ่อ
ถ้าไม่เสียงด่าก็เสียงคนอิด
อ๋ออันนี้สงตามนะ
ใช่ให้สงตาม
ครับครับ
เอาว่าต่อ
อย่างนั้นก็เอาพอดีพอดีกันแล้วกันนะ
เอาพอดีพอดีดีกว่า
ครับ นั่งสมาธิพระกรรมฐาน ไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุไร1 นาทีปั้ง1 นาทีปั้งและ1 นาทีปั้ง
ไอ้ปังนี่มันแปลว่าอะไรนะ
สงสัยพวกจะขว้างหลังคา ดูแล้วก็ไม่เห็นมีอะไร
อ๋อใช่ใช่
นั่งคืนต่อไปก็1 นาทีปั้ง1 นาทีปั้งอันนี้เป็นเพราะอะไรครับแหม วันนี้อร่อยเลย
อันนี้ฉันเคยโดนเหมือนกันนะ
หลวงพ่อเคยโดนเหมือนกันเหรอครับ
เคยโดนแต่มันไม่ปังบอมปังดังมากเหมือนเสียงพลุเลย
โอ้
แต่อย่าลืมว่าถ้าได้ยินเสียงแบบนั้นนะเวลานั้นจิตเป็นอุปจารสมาธิ
ครับ
นะ ถ้าจิตเป็นอุปจารสมาธิสูงมากจะได้ยินชัดมาก อุปจารสมาธิน้อยก็ได้ยินชัดน้อย
ครับ
คือถ้าจิตเป็นอุปจารสมาธิเนี่ยเวลานั้นจิตมีอารมณ์เป็นทิพย์
อ๋อ
ถ้าในเมื่อจิตมีอารมณ์เป็นทิพย์สามารถยินเสียงที่เป็นทิพย์ได้ไอ้ตัวปังปังเนี่ยเขาพิสูจน์เราว่าแน่หรือไม่แน่ โดยมากเป็นเทวดาเช่นจาตุมหาราช
อ๋อ อ๋อ
คนจะภูมิใจในความดีของตัวนะ
ครับ ครับครับ อ๋อปังอย่างนี้ปังดีนะ
ปังดีถ้าปังไม่ดีปังไม่ดี
ให้รีบแก้ไข
เอาต่อไป
ในขณะที่กำลังนอนป่วยอยู่ จิตก็จับพระนิพพานเป็นอารมณ์ บังเอิญหมาแมวกัดกัน
เอาละ
ฉันก็ด่าไปว่าไอ้ที่ผายตายโหง กูกำลังจะไปนิพพานเสือกมากัดคออยู่ได้ สมมติว่าตายไปในขณะนั้น จะไปยังไงเจ้าคะ
อันนี้เป็นการระบายอารมณ์นะ
โอ้โห อ๋อ
แบบนั้นก็ถือเป็นการระบายโทสะออก
ครับครับ
อาจจะไปนิพพานก็ได้นะ
พอ
อาจจะนะ
เอาอาจจะนะ
แต่ว่าถ้าเนื้อแท้จริงๆถ้าตายเวลานั้นลงนรกแน่ จิตเศร้าหมอง
อ้าว โอ
จิต้เตสังริเถทุกติปฏิกังขาปฏิกังขา
ครับ
ก่อนจะตายถ้าจิตเศร้าหมองแล้วตายเวลานั้นไปอบายภูมิทันที
โอ้
ทีหลังหมาแมวไก่ไก่ไว้หนูเอ้ยตามที่ชอบตามที่ชอบนะลูกนะ เดี๋ยวแม่จะไปนิพพานจ้า
อ๋อ อ๋อพูดเขาดีๆนะ
ก็ดีๆ
อ๋อเราจะได้ไปดีๆงั้นนะ
ก็ดีๆใช่
พ่อแม่ของพระโยคาวจร จะได้อานิสงส์เหมือนกับเราบวชคนอื่นไหมคะ อ๋อนี่บวชคนอื่นอานิสงส์จะเหมือนกับลูกตัวเองหรือเปล่านั่นเนี่ย
พ่อแม่พระโยคาวจร
คาไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ถ้าคำว่าพระโยคาวจรนี่ก็หมายถึงคนเจริญพระกรรมฐานนะญาติโยมนะ ถ้าพระที่บวชธรรมดาธรรมดาเขาไม่เรียกพระโยคาวจร และญาติโยมที่นั่งทุกคนเนี่ยถ้าเป็นนักเจริญกรรมฐานท่านเรียกพระโยคาวจรทั้งหมด
อ๋อ ครับ
นะ เนี่ยพอเริ่มทำสมาธิพอจิตระงับนิวรณ์ได้พอควรพระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าเริ่มเป็นพระ คำว่าพระนี่แปลผู้ประเสริฐใช่ไหม
ครับ
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายที่นั่งที่เนี่ย ถ้าพอใจในการเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน อันนั้นพระพุทธเจ้าทรงเรียกพระโยคาวจรเลย
อ๋อ
นะ
ครับครับ
ตอนนี้ท่านเขาจะหมายความลูกของท่านบวชใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ลูกของท่านบวชถ้าลูกเรียกลูกเป็นพระโยคาวจรก็แสดงว่าลูกเนี่ยเป็นพระที่เจริญกรรมฐาน
ครับ
แต่ความจริงจะเจริญหรือไม่เจริญก็ตาม ถ้าบวชลูกของเรากับบวชลูกคนอื่นอานิสงส์ไม่เท่ากันหรอก
อ๋อ
บวชลูกคนอื่นถ้าเราเป็นเจ้าภาพมีสงฆ์เป็นเทวดาหรือพรหม12 กับ
ครับครับ
ถ้าแค่เราช่วยเฉยๆเขามีงานบวชพระกันเราไปช่วย9 บาท 10 บาท 5 หลึงเป็นสลึงที่50 ตังค์นะ
ครับครับ
อย่างนี้ได้อานิสงส์ที่8 กับ แล้วบวชลูกเราเองมีอานิสงส์30 กับมันต่างกัน
อ๋อ
แล้วก็ถ้าบวชลูกคนอื่นจิตเราต้องโมทนา ถ้าไม่ยินดีด้วยอานิสงส์ก็ไม่ได้
ครับ
ถ้าลูกของเราไปบวชที่ไหนก็ตามเรารู้หรือไม่รู้ก็ตามเขาบวชแล้วเราได้ทันที
โอ้ ทำไม ลูกหลวงปู่ปานวัดบางนมโคจึงมีหนวดเจ้าคะ
อ๋อ
โอ้ รูปคงจะเป็นรูปถ่ายมั้ง
ไอ้ที่หลังข้างหลังฉันก็ไม่มีหนวดนี่
เอ๊ะจะวัดเดียวกันหรือเปล่านะ
น่ากลัวจะคนละวัดมั้ง
โอ้โห
เดี๋ยวก่อน เคยเห็นภาพ100 ปีที่เขาถ่ายออกมาที่เขาติดมานะ
ครับครับ
แต่ก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมจึงมีหนวดยาว ก็เคยอยู่กับท่านมาไม่เคยเห็นท่านมีหนวด
นั่นสิ อ๋อ สมัยหลวงพ่ออยู่ไม่มีหนวดนะ
มาไม่มี
อ๋อ
หลวงพ่อปานนี่จะเคร่งครัดวินัยมาก คือว่าหนึ่งเล็บเอาไว้ยาวเกินไปเลยเนื้อออกมาสั่งตัดทันที
อ๋อ
เพราะว่าพระเจ้าทรงปรับแบบนั้นใช่ไหมปรับเป็นโทษใช่ไหม
ครับครับ
และรายการที่สองหนวดเนี่ยต้องโกนพร้อมกับผม
อ๋อ
ตามวินัยใช่ไหม
ครับครับ
ว่าถ้าปลงผมเมื่อไหร่ก็ต้องโกนหนวดเมื่อนั้น เมื่อก่อนนี่15 วันขูดทีหนวดจะยาวได้ยังไง
ครับโอ
เดี๋ยวนี้เดือนแต่ความจริงไอ้การปลงผมท่านกำหนดไว้ว่าหนึ่งผมยาวไม่เกิน2 นิ้วต้องโกน ถ้าจะเกิน2 นิ้วนะ
ครับครับ
และประการที่สองถ้าผมยาวไม่ถึง2 นิ้วถ้าถึง2 เดือนต้องโกน ใช่ไหม
อ๋อครับครับ
ทีนี้ภาพนั้นฉันเห็นนี้ก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมจึงมีหนวด
หรือว่าช่างจะมาเขียนเติมทีหลังนะ
อาจจะเป็นงี้
หรือว่าหนวดจะงอกมาเองหรือไง
น่ากลัวหนวดจะงอกเวลาเขาถ่ายภาพมานะ
โอ้เป็นปาฏิหาริย์ไปเลยนะ
ใช่ใช่
อ๋อ
อย่าลืมพระบาลท่านเป็นพระโพธิสัตว์นะ
อ๋อ
ดีไม่ดีจะบันดาลให้หนวดออกมาเลย เหลือเวลา13 นาที
ครับครับ หนูใช้คาถาอย่างนี้ได้ผลดีเจ้าค่ะ เดิมทีก็ใช้ วีระทะโยวิรโคนายัง ต่อมาเปลี่ยนเป็น หลวงพ่อวีระถาวโรวีระโคนายัง เพราะว่าหลวงพ่อยังเป็นอยู่เฮี้ยนกว่าธรรมดาเจ้าค่ะ
โอ้จริงๆนะไปช่วยได้นะ
ครับครับครับ
พระเจ้าพระเจ้านิพพานหมดแล้วนะโอ้ยช่วยยาก แต่ว่าจริงท่านก็ต่อท้ายนี่
แล้วก็อยู่ไกลซะด้วยสิ
อันเก่าเขาไม่ได้ทิ้งนี่
อ๋อ
เขาขึ้นมานิดหนึ่งก็เหมือนกับนโมทายะกับนโมทายะ
อ๋อมียะมีแยะฮะ
มีสมัยก่อนในเรื่องจริงๆเขาเล่าเป็นนิทานนะแต่ความจริงมันเรื่องจริง คนที่เข้ามาบวชไม่รู้หนังสือใช่ไหม
ครับ
อาจารย์ให้ภาวนาว่านโมทายะภาวนา นี่ท่านเวลาอาจารย์ไปอยู่บนยอดเขาใกล้ๆวัดไม่ไกลนักห่างสัก2 กิโล ก็ลืมบทไอ้ตัวท้ายโรยะเลยแยะก็ไม่รู้ เลยล่อนโมทายะเขาให้
โอ้
ว่าไปว่าไปเนี่ยอาหารที่ติดตัวไปหมด แล้วก็นึกในใจว่าถ้านโมทายะคือพระเจ้าห้าพระองค์นี้ท่านมีความสำคัญเพราะหินนี้อ่อน
อ๋อ
ก็เลยช้อนตักหินหินอ่อนมันวุ่นเลยแล้วกินได้
อ๋อ
แล้วก็มีรสอร่อย แล้วต่อมาเมื่อนึกถึงอาจารย์กันมาก็ลองดูว่านโมทายะเนี่ย พระเจ้าห้าพระองค์นะ
ครับครับ
จะสามารถทำให้เราเหาะได้ไหมถ้าว่าท่านดีจริงเราต้องเหาะได้ พอนึกเท่านั้นก็ลอยจากมาในอากาศมาลงที่กุฏิสมภารพอดี
อ๋อ ครับครับ
เห็นไหม นี่เป็นว่าท่านจะวาด ในท่านสมภารนะอาจารย์นะ ถามว่าคุณไปภาวนาว่ายังไงบอกผมภาวนาว่านโมทายะครับ อาจารย์รู้สึกว่าไอ้ผิดปีตัวฮะ ท่านก็เลยดีบอกคุณใช้ได้นะนโมทายะ แต่ว่านั่นมันตัวเมียนะที่ฉันสอนเป็นตัวผู้คือนโมทายะ
อ๋อ
มีตัวผู้ตัวเมีย
อ๋อ
ทีหลังท่านกลับมาภาวนานโมทายะจิตใจไม่มั่นคงหรือไม่มีผลตามนั้น
อ๋อ
ต้องกลับไปว่านโมทายะใหม่
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้ากำลังใจเขาดีแล้วต้องใช้ตามนี้ตามเดิมจะเปลี่ยนไม่ได้
อ๋อ
ใช่ไหมถ้าผลมันดีแล้วนะอย่าเปลี่ยนนะ
ครับเกิดอันใหม่ดีกว่าอันเก่าทำไงฮะ
ก็ไม่ใช่ใหม่ใช่เก่าเป็นเก่าของเขาแล้วเนี่ยเขาใช้แล้วเนี่ย ว่าของเก่าไม่ได้เสียไปต่อท้ายเป็นของเก่าทั้งหมดเนี่ย
ครับ ครับ ครับครับ
ใช้ได้
เวลาถวายสังฆทาน จะไปนิมนต์พระที่วัดถ้าไม่นิมนต์สมภารท่านก็โกรธ แล้วจะนิมนต์สมภารก็เกรงว่าจะเป็นการเจาะจงอย่างนี้ดิฉันจะทำยังไงเจ้าคะ
ก็ใส่บาตรหน้าบ้านกันหมดเรื่อง
ก็ไม่ต้องนิมนต์มาที่บ้านนะ
เพราะว่าเรายืนใส่บาตรหน้าบ้านเนี่ยเป็นสังฆทานแท้อยู่แล้ว
ครับ
ไม่จำเป็นต้องปฏิมนต์พระมาให้มันยุ่งหรอก ถ้าเคยนิมนต์มา เรากับสมภารนะไม่เดี๋ยวต่างคนต่างบาตร ใช่ไหม
ครับครับ
ไม่นิมนต์ท่านท่านโกรธท่านโกรธด่าเราเข้าเราก็เลยโกรธสมภารต่างคนต่างบรรนรกด้วยกัน
อ๋อ
แต่ความจริงการใส่บาตรนี่เป็นสังฆทานแท้นะถ้าอุปสรรคมีแบบนั้นนะ
ครับครับ
เราอยากทำอาหารให้มันดียังไงก็ได้ตามใจเราชอบพระมาเราก็ใส่บาตรไปเท่านี้เองพอใช้ได้แล้ว
อ๋อนี่ถวายหน้าบ้านก็ได้เหรอ
ถวายหน้าบ้านก็ได้ถวายหลังบ้านก็ได้ข้างซ้ายบ้านกับขวาบ้านได้หมด ใต้ถุนบ้านก็ได้
โอ้โอ้อย่างนั้นเถอะเหรอ
ใช่ เรายืนฝนมันตกเรายืนได้ถุนพระมารับบาตรที่ได้ถุนใช้ได้เลย
อ๋อ โอ้โหเปล่าก็นึกว่าถ้าสังฆทานหนึ่งต้องไปถวายที่วัดหรือไม่ก็ต้องเอาพระมาที่บ้านแล้วไม่ใช่อ๋อ
ก็ ไม่จำเป็นไม่จำเป็น
ครับครับ
นะเอาแค่สบายๆนะ
จะไปฝึก มโนมยิทธิที่ซอยสายลมหลายครั้งหลายหน แต่ก็มีอุปสรรคปัญหาทุกทีทุกที อย่างนี้แสดงว่าเวรเก่าของดิฉันยังไม่หมดหรือเจ้าคะ
เวรไม่มี มีแต่กรรม
อ๋อ
ไอ้กรรมนี่คือกรรมห่วงบ้าน ห่วงลูกบ้างห่วงหลานบ้าง
อ๋อ
ก็ถ้าจะพูดกันตามศัพท์ศาสนาถือว่าโอกาสยังไม่ถึง เท่านั้นเองนะ
อ๋อ ครับ
เหมือนกับท่านราธพราหมณ์และพ่อกะลิใช่ไหม อยู่ในสำนักพระเจ้ามา3 ปี พระเจ้าเห็นว่าโอกาสที่เขาจะบรรลุมรรคผลยังไม่มีท่านก็เลยเฉย เมื่อถึงมาละ3 ปีครบเขาท่านเห็นว่าความดีสุกงอมแล้วใช้ได้จึงนำเรียกมาสอน
อ๋อ
ก็ได้บรรลุมรรคผล ญาติโยมที่ถามมานี่ก็เหมือนกันเข้าใจว่ากรรมที่เป็นอกุศลเดิมบางอย่างมันริดรอนอยู่ จึงทำให้ไม่ว่าง
ครับครับ
ถ้าว่างมาไรได้เมื่อนั้นแหละ
อ๋อ ดิฉันเห็นพระวิสุทธิเทพ ที่หลวงพ่อสร้างวัดท่าซุง มีใส่ชดงชดาด้วย มานึกถึงว่าผู้หมดกิเลสแล้วน่าจะไม่มีเครื่องประดับประดาทัดทรงสวมใส่ความคิดของดิฉันอย่างนี้จะผิดหรือถูกเจ้าคะ
ความคิดนี่ถูกแต่ไม่ตรงตามความเป็นจริง
ทำไมเป็นงั้นนะครับ
อ้าว คิดแล้วมันต้องถูก แต่ว่าแปลกใจอย่างนึงว่าทำไมไอ้ชดาโดยฉันรู้จักชดงมันเป็นยังไง
<laughs> โอ้ชดง
แต่ความจริงเรื่องการหมดกิเลสมันไม่เกี่ยวเครื่องประดับใช่ไหม เพศตามความเป็นจริงของเทวดาก็ดีพรหมก็ดีหรือพระอริยเจ้าที่ปฏิพานก็ดีเขามีภาพปกติเขาเป็นอย่างนั้น เพราะว่าเราไปตีท่านเราก็มีกิเลสมากเกินไปต้องหาความจริงให้พบ ต้องไปนิพพานให้ได้เสียก่อนแล้วเราจึงทราบความเป็นจริงว่าทำไมต้องมีชฎาด้วย เอาแค่นี้นะ
ทำไมพระจึงเทศไม่เหมือนกันเจ้าคะ เรื่องวันมาฆบูชา วัดโน้นบอกว่าภิกษุชุมนุม 1,250 รูปวัดนี้บอกว่า 2,500 รูปไม่รู้ว่าจะเชื่อวัดไหนดีเจ้าค่ะ หรือจะเป็นหวย
เชื่อโดยสองวัดนั่นแหละมาออกข้างล่างข้างบน
นั่นไงนั่นไง ข้าวล็อกแล้วข้าวล็อกแล้ว
เหลือ7 นาทีรีบรัดตัดความก่อนที่จะดึก
ครับ ครับ คืออย่างนี้ครับเอาอีก7 นาทีเองจะพอแล้วล่ะ ก็ เขาอย่างนี้หลวงพ่อวันนี้เขาถวายรถหลวงพ่อใช่ไหม
ใช่
ผมก็ ซื้อรถมาถวายเหมือนกันแต่ยังไม่ได้บอกหลวงพ่อให้ทราบให้จ่าก็ไปเก็บแล้ว
รถอะไร <laughs> ว่ารถคันนี้ใหญ่
ไม่รถของผมก็ไอ้ที่สำหรับเข็นกับข้าวมานะ
อ๋อดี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 มากดีมากนั่นเป็นสุวิหารทานเลย
ครับ โอ้อย่างนี้เป็นหาทานเหรอครับ
ก็ไอ้เครื่อง รถอะไรนะรถแบบเข็น
ใส่ข้าวใส่ของก็เข็นมันมี3 ล้อ
อ๋อ ไอ้นั่นไม่ใช่นั่นเป็นสังฆทานดิ พอพระถ้าเป็นบาปต้องใช้รถแบบนั้นลากอยู่เสมอ เขาต้องเข็นไป
ไอ้รถ อ๋อ
แต่ประการที่สองแต่ว่า เขาเอาไปใช้บรรทุกของในด้านก่อสร้างก็เป็นวิหารทานด้วยอันนี้สงใหญ่มากนะไม่ใช่เล็กน้อยนะ
โอ้เอ๊ะรถของผมก็เข้าท่ากันนี่นะ
ก็ไม่ใช่เข้าท่าเข้าที่ ไอ้เข้าท่ามันเรือ
อ๋อ
ที่จอดที่ท่า
ต้องจอดท่านะ
ไอ้รถมันเข้าที่
ไปจอดที่ท่าไม่ได้
ไม่ใช่
อ๋อท่าไม่ใช่ที่ที่ไม่ใช่ท่านะอ๋อ
ไม่
ครับครับ ยังจะได้หรือเปล่าไม่รู้เหลือเวลา
เตรียม ดื่มน้ำถ้วยป่ะ
คืออย่างนี้ครับมีคนเขาจะถวายเป็นแบบร่วมอะไรทานอะไรที่ว่าเทปทับอะไรเนี่ย
อ๋อได้ธรรมทาน
ร่วมโมทนาเป็นอะไรนะ
เป็นธรรมทาน
สัพพทะอะไร
ธรรมทาน
ธรรมทานเนี่ยฮะ
ใช่
แล้วก็หลวงพ่อก็ไปจัดการใช้หนี้ใช้สินครับ
ไอ้สินไม่ต้องใช้อะ เก็บไว้ก่อนใช้ตอนนี้อีก
ครับ ตกลงก็ได้นะฮะ สัพพทานังธรรมทานังที่นาติ
นาติ
การใช้หนี้หลวงพ่อเป็นมหากุศลอย่างยิ่งสา
ไม่ถูกไม่ถูก
นะให้ถูกแล้ว
ก็ไม่มีใครเป็นหนี้ฉันนะ
อ้าว
สัพพทานังธรรมนังธรรมทานังจินนาติการให้ทำเป็นทานยนะทานของปวง
อ๋อสงสัยจะบาลีพลวัตนะฮะ
วัด
ครับครับ
นั่นวัดมหาธาตุที่วัดท่าซุง
เขายืมบาทหน่อยได้ไหม
เอา
ไม่ใช่อะไรนะอะไรเขาเรียกอะไร
เขาไม่ดึกมากเลย
รู้อะไรใหญ่ๆน่ะ แล้วก็ออกสามเลนสี่เลนเลยจะได้ไว ผมเข้าเลนกลางกันแล้วกันนะ
ท่านโยมตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าถวายความเคารพในท่าน ในขณะที่เวียนเทียนภาวนาพุทโธไปด้วยก็ดีนะ หรือว่าอิติปิโสท่านจบก็ได้ตามใจชอบ เอาท่านเลยจ้ะ